Want me past tense. I think you got away somehow. Did you get away somehow? Did you get away?
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านออกมานอกสถานที่นะครับ พามาที่ The M.O.V.E by Honda ที่นี่เนี่ยเป็นการจัดแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีจาก Honda ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Honda Automobile Thailand ที่จัดอะไรแบบนี้ขึ้นมาเป็นลักษณะของ Immersive Experience Center ในนี้จะมีอะไรบ้างมาเลยครับ
I think you got away.
เข้ามาสู่โซนแรกนะครับ อันนี้โซนนี้เขาเรียกว่า Dream Sphere นะครับ Dream Sphere มีอะไรบ้างก็คือจะเป็นการบอกเล่านะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของ Honda รวมไปถึงนวัตกรรมในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอันสั้นหรืออันไกลของอนาคตของเขาเนี่ยเขาจะมีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นการแสดงจอภาพ 360 องศานะครับ ก็สามารถยืนอยู่ในห้องนี้ได้เลย ถ้าใครยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดของ Honda นะว่าเขาเป็นมายังไงจนถึงปัจจุบันนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็มาถึงอนาคตเนี่ยเชิญชมที่ห้องนี้ได้เลยครับ
Could you let me stay for now? I think you got away somehow. Did you
หลังจากโซนแรกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาที่โซนที่ 2 นะครับ ซึ่งก็คือเป็นโซนที่เรียกว่า Future Ride คืออะไรลองดูได้เลย ก็จะเป็นเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่อยากเรียกเลย เพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันดูมันโบราณเนอะเรียกว่าเป็นพาหนะ2ล้อในอนาคตของ Honda ดีกว่า ซึ่งอยู่ภายใต้คอนเซปต์นะครับ หรือธีมที่ว่าเป็น Expected Life Unexpected Discoveries ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการแสดงทั้งที่เป็น Honda EV Fun Concept ก็จะเป็นลักษณะของรถพาหนะ2ล้อที่ขับขี่สนุกสนานนะครับ แล้วก็จะเป็น Honda EV Urban Concept นั่นหมายความว่าเป็นรถพาหนะ2ล้อที่สามารถขี่ใช้งานเป็นพาหนะเดินทางในเมืองได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในโซนนี้เนี่ยผมว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะชอบ เพราะว่าเขามีเป็นคล้ายๆ simulator นะ สามารถลองขึ้นไปขี่ได้ แล้วก็จะมีแว่น VR เนี่ยนะครับ ใส่ให้เสมือนกับการขับขี่จริง
Best way out is always somehow, somehow, somehow.
มาถึงโซนที่ 3 นะครับ เรียกว่าเป็น Future Mobility Honda เขาอยากจะนำเสนอว่าเขาไม่ได้มีพาหนะแค่เฉพาะมอเตอร์ไซค์2ล้อ หรือว่ารถยนต์ 4 ล้อเท่านั้นนะครับ เขายังมีพาหนะอย่างอื่นด้วยนะฮะซึ่งจะสามารถพาทุกท่านเดินทางไปได้ทุกที่ สะดวกสบายและรวดเร็ว ในโซนนี้ได้จัดไว้เนี่ยผมว่าเป็นโซนที่น่าสนใจมากเลย เนื่องจากว่าเขาจะจำลองนะครับว่าเรา ไปกับพาหนะที่เรียกว่า eVTOL เนี่ยของ Honda เนี่ยเขาจำลองจากกรุงเทพนะเดินทางไปถึงพัทยาเอาลองมาดูกันนะครับซึ่งภายในโซนนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนเราเนี่ยนะครับอยู่บนพาหนะชนิดนี้นะจุดเด่นของพาหนะตัวนี้เนี่ยสามารถขึ้นลงในแนวดิ่งได้
Somehow, did you get away somehow?
มาถึงโซนที่ 4 ผมว่าเป็นโซนที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากเห็นแล้วก็สนใจมากเพราะว่า Honda ใช่ไหมครับเขาขายทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ข้างหลังผมเนี่ยเป็นรถยนต์ต้นแบบซึ่งโซนที่ 4 เนี่ยก็คือเป็นโซนของ Future Drive นะครับก็จะเป็นรถยนต์ต้นแบบ 2 คันที่อยู่ภายใต้คอนเซปต์ Zero Series ผมจะพาทุกคนมาดูคอนเซปต์คันแรกก่อนจุดเด่นของคันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับแนวคิดที่ว่า Thin Light and Wise ลองดูรูปทรงของตัวรถเนี่ยเพรียวบางนะครับแล้วก็มีความสูงจากพื้นเนี่ยค่อนข้างน้อยก็ให้ความโฉบเฉี่ยวและที่สำคัญเกี่ยวกับหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับแรงเสียดทานก็จะน้อยลงตามไปด้วยส่วน Light ก็คือรถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถที่มีขนาดค่อนข้างกระทัดรัดใช้วัสดุน้ำหนักเบาในการสร้างรถคันนี้รวมถึงเทคโนโลยีที่นำมาออกแบบภายนอกรถคันนี้เนี่ยบอกว่าเป็นวิวัฒนาการและพัฒนาการมาจากรถแข่ง F1 เลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องของการลู่ลมนะครับรวมถึงน้ำหนักของรถเนี่ยแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยแม้ว่าจะน้ำหนักเบาเนี่ยเขาก็ยังมีความปลอดภัยอยู่นะครับของโครงสร้างและที่สำคัญก็คือมีการลดขนาดชิ้นส่วนต่างๆลงด้วยลองดูนะครับว่าอย่างภายในอย่างเงี้ยก็จะเป็นการออกแบบเบาะนั่งให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยอ่ะแยกกันไปเลยนะครับก็ให้ความสะดวกสบายแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวของผู้ขับขี่ด้วยส่วนแนวคิดอันสุดท้ายที่บอก Wise ชาญฉลาดเนี่ยก็คือรถคันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาจะขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์ที่ Honda พัฒนาขึ้นมาเองมาใส่รถคันนี้เนี่ยเต็มที่เลยไฟหน้าจะเป็นแบบ Interactive Headlight ซึ่งจะเป็นมีฝาเปิดปิดได้นะอัตโนมัติเลยโชว์ความล้ำสมัยอ่ะและที่สำคัญเลยเขาบอกว่าการนำล้อขนาดใหญ่มาใช้เนี่ยเพื่อว่าจะได้เพิ่มพื้นที่ในการขับเคลื่อนด้วยนะครับไม่ต้องใช้กำลังรถเยอะมากจนเกินไปไฟท้ายโอ้โห ไม่อยากจะเรียกไฟท้ายเลยบอกว่ามันเป็นท้ายรถที่ล้ำสุดๆ ดูมีมิติดูเป็นวงแหวนเข้าไปแบบเชิงลึกๆอะผมนึกไปถึงหนังบางเรื่องนะที่จะเป็นเทคโนโลยีรถรุ่นใหม่ๆเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละเขาบอกว่ามันจะเป็นไฟท้ายแบบ rear combination lights นะครับรวมฟังก์ชันต่างๆอ่ะไว้ในไฟชุดเดียวกันเลยเอาลองสังเกตดูเห็นไหมครับทุกครั้งที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่ามีเป็นไฟฉุกเฉิน มันก็จะเปลี่ยนสองข้างให้มันไปเป็นสีเหลืองหรือสีส้มที่เราได้เห็นกันอยู่เนี่ยนะครับผมว่าเก๋นะอันนี้ทันสมัยดีภายนอกเนี่ยผมบอกก่อนว่ามีความค่อนข้างเป็นสปอร์ตแต่ว่าพอดูภายในเนี่ยเอ้ยมันกว้างขวางนั่งสบายมากเลยถ้าเกิดเข้าไปนั่งเนี่ยผมว่า headroom โอ้โหห่างจากหลังคาค่อนข้างเยอะดูแล้วน่าจะนั่งสบายที่สำคัญเลยความไฮเทคความทันสมัยเนี่ยลองดูที่หน้าจอหน้าปัดของรถเนี่ยโอ้โหเป็นจอลากยาวแบบซ้ายถึงขวาเลยอ่ะเป็น interface ด้วย นอกจากนี้ไฮไลท์สำคัญของรถคันนี้นะครับเขามีการนำเทคโนโลยี Asimo OS มันคือการนำเทคโนโลยีของเซ็นเซอร์ทั้งภายในและภายนอกตัวรถนะมาปรับรูปแบบภายในของตัวรถเนี่ยทั้งเสียงและแสงเนี่ยให้เหมาะสมกับผู้ขับได้อย่างลงตัวด้วยโอ้โหอันนี้นี่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาบอกเป็นพวงมาลัยทรงโยกไอ้เจ้าพวงมาลัยทรงโยกเนี่ยมันสามารถรองรับเทคโนโลยีแล้วก็ระบบบังคับเลี้ยวเนี่ยแบบ Steer by Wire เพื่อมอบสมรรถนะการขับขี่ให้อย่างเต็มประสิทธิภาพสำหรับรถคันนี้เลยทีเดียวและที่สำคัญการขับเคลื่อนของรถคันนี้นะครับนอกจากเป็นรถพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยเขาติดตั้งระบบขับขี่อัตโนมัติระดับที่3นะครับเลเวล3เนี่ยมันดียังไงก็คือในการขับขี่หรือใช้งานภายในเมืองเนี่ยคุณสามารถปล่อยมือแล้วก็ไม่ได้มองทางไม่ต้องมองอะไรเลยรถขับให้เองเลยแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์หรือเรื่องของระบบภายในรถเนี่ยสามารถอัปเดตฟังก์ชันต่างๆได้ตลอดเวลานะครับเป็นแบบ OTA หรือว่า Over the Air แล้วก็มาถึงเจ้าคันที่2นะครับก็คือเจ้า Honda Zero SUV ซึ่งคันนี้ก็ยังเป็น prototype หรือว่าเป็นรถต้นแบบคันนี้เนี่ยผมแอบรู้มาว่ารูปทรงและลักษณะรถที่จะผลิตออกมาขายจริงเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากคันนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่ออกมาขายเนี่ยคุณอาจจะได้รถแบบนี้เลยก็ได้ซึ่งคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถ SUV ไฟฟ้าขนาดกลางก็มาภายใต้แนวคิดเดียวกับเจ้า Zero Saloon ก็คือบางเบาแล้วก็ชาญฉลาดนะครับแล้วก็ได้มีการนำเอาปฏิบัติการของ Asimo OS เหมือนกันนะครับฟังก์ชันต่างๆไม่ต่างจาก Zero Saloon สักเท่าไหร่ภายนอกถึงแม้จะเป็น SUV นะแต่ว่าก็จะมีความปราดเปรียวคล่องตัวนะครับโดยรูปแบบของตัวรถแล้วก็มีความโปร่งโล่งสบายคือถ้าเกิดดูจากแนวหลังคาแล้วเนี่ยคันนี้ Headroom เนี่ยมากกว่าตัว Zero Saloon ด้วยซ้ำไปคราวนี้มาดูที่ไฟหน้าจะเป็นแบบ Interactive Headlights เหมือนกันนะครับซึ่งจะเป็นหลอดไฟเล็กๆๆนะครับรวมทั้งหมด 64 ดวงให้ความล้ำสมัยแล้วก็โดดเด่นกับหน้ารถมากเลยส่วนไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็น Rear Combination Lights เหมือนกัน แต่ว่ารูปร่างอาจจะต่างจาก Zero Saloon ดีไซน์โดยรวมเนี่ยก็จะให้ความโฉบเฉี่ยวดูน่าขับละผมว่านะครับไม่ล้ำจนเกินไป ส่วนดีไซน์ภายในเนี่ยมีความเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรซ้ำซ้อน แล้วก็ดูโปร่งโล่งสบาย พื้นที่ภายในเนี่ยกว้างขวางมาก กระจกเนี่ยเขาบอกว่ากระจกหน้าเป็นแบบ panoramic แล้วก็เบาะหน้าหลังเนี่ยพวก legroom ที่วางขาเนี่ยกว้างขวางสบายมาก ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาชมรถคันจริงดีกว่านะครับ รีบมานะครับ เพราะว่าเจ้ารถ 2 คันนี้เนี่ยจะจอดโชว์อยู่ภายในงานนี้เนี่ยนะครับ ถึงแค่วันที่ 17 กันยายนปีนี้เท่านั้น
Best way out is always through.
ก่อนที่จะไปถึงโซนที่ 5 เราเดินผ่านมาเนี่ยผ่านเจ้าคอนเซปต์2คันนี้มาแล้วเนี่ยผมมาเจอนี่ครับพาหนะแบบพกพาเขามีชื่อว่า Motocompacto เขาไม่ได้เอามาจอดโชว์อย่างเดียว เขามีให้ลองขี่ได้ด้วย ลองเล่นได้ด้วย ตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปขี่ให้ทุกคนดู
I think you got away somehow. Did you get away somehow? I think you got away somehow. Did you get away somehow? Way somehow, way somehow.
ก็มาจบกันด้วยโซนที่ 5 นะครับ The M.O.V.E Cafe นะฮะซึ่งก็นี่ผมสั่งเครื่องดื่มมาเป็นอูเมะ Sea Salt Soda นะครับ ซึ่งก็จะเข้าคอนเซปต์เขาก็จะเป็น Land Sea Sky นะอันนี้นี่เป็น Sea นะครับมันเป็น Sea Salt นะ มีเกลือด้วยเป็นโซดาบ๊วยเกลือก็ อร่อยครับ เครื่องดื่มอร่อย ผมลองชิมทุกอย่างแล้วเมื่อกี้นี้ขนมผมก็ลองแล้วนะครับ รสชาติดีอร่อย สวยถ่ายรูปได้ อย่างที่บอกนะว่า The M.O.V.E by Honda เนี่ยเขาจัดโชว์เทคโนโลยี นวัตกรรม ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าตอนนี้ Honda เข้าไปถึงไหนแล้ว ผมอยากให้มาชมในงานนี้เลย
Somehow, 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 somehow. Best way out is always.